อาจจะไปทำธุรกิจของตัวเองเยอะช่วงที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้แบบรับงาน แต่จริง ๆ ก็รับได้นะคะ ยินดี เพราะว่าจริง ๆ งานในวงการบันเทิงก็เป็นงานที่ครีมแบบรักอยู่แล้ว เราทำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราไม่ทำหรือเปล่า
อืม
แต่ว่าจริง ๆ รับได้ค่ะยินดีค่ะ
เอออ่ะตื่น
ก็มันเหมือนที่บอกอะคือพอครีมไม่ได้รับงานมาสักพักหนึ่งคนก็อาจจะคิดว่าเออไม่รับหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่า จริง ๆ อยากทำเพราะว่าก็อย่างที่บอกอะถ้าแบบมีอะไรน่าสนใจเราก็อยากที่จะกลับมาทำค่ะ
อืม อืมคิดถึง
คิดถึงก็เห็นแบบเพื่อนเริ่มกลับไปเล่นอะไรเงี้ยอย่างคุณเอมี่อะไรเงี้ยเอมี่มรกตใช่ไหมก็เลยแบบเออเห็นเขาเล่นเราก็ดูนะเออติดตามผลงานเขาอะค่ะถ้าวันหนึ่ง
อืม อืม
มีโอกาสแล้วอะไรที่มันเหมาะสมก็คิดว่าจะกลับไปทำค่ะ
อืม
ก็มันเหมือนแบบจริงๆธุรกิจเราก็เริ่มที่จะแบบอยู่ตัวแล้วเพราะก็ทำมาแบบ4-5
อยู่ตัว
ปีแล้วเงี้ยค่ะตอนเนี้ย
อืม
ก็ว่างที่เราคิดว่าเราน่าจะกลับไปทำได้ค่ะก็ตามนั้นค่ะตามข่าวค่ะ
ว่ายัง ก็คือจบแล้ว
ก็แยกกันอยู่ มันก็ มันมีหลายสาเหตุอะคือว่านะแล้วก็ มันเหมือนแต่ละคนก็มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ว่าถ้ามันมาถึงจุดนี้แล้วอะครีมก็รู้สึกว่าเราต้องยอมรับแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อ แต่ถ้าสำหรับตัวเองนะครีมก็รู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วใช่หลายๆอย่างค่ะ
อืม
นานแล้วค่ะนานนานนานแล้ว ประมาณปีที่แล้วค่ะ
แต่ว่าต้อง
อืม
ครีมก็ไม่ได้ปิดเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้ออกมาทำงานหรือว่าเจอใครอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จริงก็ทราบเพราะว่า
อืม
ก็จะไปไหนกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครีมตัดสินใจแล้ว มันก็ ครีมว่าเราก็จะรู้ตัว คือ อันนี้ครีมตอบแทนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวเองเราก็รู้สึกว่า เราก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดอะค่ะแต่ว่า บางทีก็ สุดท้ายอย่างที่บอกคือวันนี้คือรู้สึกว่า ถ้าเรามีความสุขกับตรงนี้มากกว่าอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเลือกหรือทำอะไรที่เรามีความสุขอะ ก็ จะพูดยังไงก็ คือไม่ได้คุยกันนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนนะคือครีมแค่รู้สึกว่าเหมือนวันนี้อาจจะโตขึ้นด้วยอ่ะคือมันใช้ระยะเวลามานานคือเราไม่ได้แบบ เหมือนเพิ่งรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันนานแต่พอวันนี้ถามว่าตอนเราอายุเท่านั้นเราก็คิดอีกแบบพอวันนี้ครีมก็คิดอีกแบบ
อ่า อืม
แต่ถามว่าแล้ว เหมือนรู้สึกแบบแย่เลยไหมครีมก็ว่าจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวมันก็อยู่ที่เรื่องราวของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มากกว่า